สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูไม้ต้นนี้ ทรงทรงประยุกต์
เป็นรูปทรงอิสระครับ ผมจะทำเป็นคล้ายๆลู่ลมอะครับ
อ่า โอเค
ครับ เป็นต่อเพมหน้าไทยเสียบไต้หวันนะครับ
ครับผม
ก็เนี่ยครับ เป็น
ลักษณะไม้ไม้วัตถุดิบมันมายังไงครับคุณมดวัตถุดิบ
ก็เนี่ยเขาผมซื้อต่อมาเขาก็ปลูกมาท่านี้เลยอะครับ
โอ
คือ้ทีแรกผมซื้อมาผมกะจะพลิกทำตกกระถางแต่พลิกไปแล้วมันพลิกไม่ได้
เออเออเออพลิกพลิกแล้วมันไม่สวย
ใช่ครับ
ก็รากมันอยู่ฝั่งโน้น
ครับผม
เราก็เอาตามไม้เลย
ครับ
มันก็มาอย่างนี้
ก็คือผมจินตนาการไปก็คือเป็นไม้ตั้งอยู่แล้วโดนลมพัดจน
เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
ต้นมันนอนโค่นไปเลย
โอ้ต้นโค่นก่อน
ใช่ใช่
นี่ต้นโค่นก่อนนะเนี่ยกิ่งก็ลู่มาอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแล้วแล้วทำไมมีสามชั้นครับ
ก็ ชั้นชั้นพวกนี้อะครับอาจารย์ก็คือจะไล่
ครับผม
step ไปทุก
ตามไม้
ลำละลำลำละชุดอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมก็จินตนาการไปตามนั้นนะครับ
อืม เออนะข้างบนยอดก็เป็นอย่างนี้
อ่าใช่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ เข้าลวดบิดตาตาม step เหมือนเดิม
โอ้นะ
เนี่ยอาจารย์ให้เขาดูอันเนี้ยชัดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
ไม้ตัว
เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าบิดอย่างที่ผมบอกเนี่ยอันเนี้ยเป็นซับหน้าซับหลังเนี่ย ผมจะบิดอันเนี้ยให้ลงสี่ห้าแล้วอันเนี้ยมันจะลงอัตโนมัติเลยมันจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม คือพูดง่ายๆจะเป็นลู่ลมก็ไม่สเปซสปะ
ไม่ก็กิ่งก็เหมือนเดิม
ให้เป็นละเอียด
การทำกิ่งของผมมาอยู่ได้ไม้ทุกทรงอะครับ
เออ
ผมคิดอย่างนี้นะ
แล้วมันจะสวยอ่ะมันจะสวยอ่ะ
<laughs> ใช่ มันจะเป็นระเบียบครับ
เออเป็นระเบียบ
ใช่
นะครับเพราะนั้นก็คืออยากให้ทุกท่านได้ลองเปลี่ยนสไตล์มั่ง
ลองดูครับ
เอออันนี้เป็นเป็นทรงอิสระ
ครับผม
เวลาเลือกวัตถุดิบ
ครับ
ดูหน้าไม้
ครับ
นะครับนะดูหน้าไม้คุณมดก็จะให้เป็นยังไงครับเป็นเป็นตามจินตนาการของเรา
ก็เนี่ยผมจะอธิบายไม้ต้นนี้ตอนที่จะจบนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นสักสองสามชั้นไหลลงมา
เออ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 
แล้วอันนี้ก็เป็นสักสองชั้นไหลมานี่
เออ
อันนี้ก็สองชั้นไหลนี่ ไหลนี่
เออ
อันนี้อันนี้ก็เป็นลึก ถึงเป็นไม้ลูกลมแต่ผมก็มีลึกนะอาจารย์
ให้ให้มีส่วนกว้างกันกว้างด้านลึกอ่ะ
อ่าใช่ก็ไหลมานี่ ไอชุดนี้ก็ไหลไปนี่ ไหลนี่
เออ
อันนี้ชุดบนก็ไหลมานี่
เออจะมีทั้งหน้ามา
มันจะไหลมาทางเดียวกันหมดอะครับ
เออนะเพราะนั้นให้ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างเผื่อท่านต้องการสร้างบ้าง
สร้างอะไรที่มันแปลกๆแหวกๆมั่งครับ
อ่า โอเคนะให้น้องๆได้ดู เอฟ ซี ได้ดูนะครับขอบคุณครับคุณวอนครับ
ครับสวัสดีครับ